ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบริ้งอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปที่ทุกคนเนี่ยขอเข้ามาเยอะมาก เพราะว่าบริ้งเนี่ยจะทำแต่สิ่งที่ทุกคนขอนะคะ ก็คือเป็นการขอให้บริ้งแบบโชว์ว่าใช้ skincare อะไรในการแบบบำรุงผิว เพราะมีคนบอกว่าหน้าใสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็คลิปนี้บริ้งก็เลยจะแถมมาด้วยก็คือจะเป็นการบอกว่าใช้อะไรทำยังไงถึงแบบกู้หน้าพัง จากแบบหน้าที่แบบพังๆ ให้มันกลับมาใสเหมือนเดิมนะคะ โอเค ทุกคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ อีนี่อะไรหน้าพังอะไรของแกอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่คือจะบอกว่าบิงเป็นโรคประจำตัวของบิงก็คือบิงเป็นโรค sebderm นะคะ คือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักหรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นอยู่คือคนเป็นเยอะมากนะคะ ก็มันจะเป็นออกแนวมันเรียกว่าแบบผื่นแพ้แบบภูมิแพ้ผิวหนังอะไรเงี้ย คือเหมือนจะเป็นแบบแดงเห่อแบบบริเวณช่วงแบบตามแก้มนะคะ แล้วก็หน้าผาก แล้วก็บริเวณคางอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคืออาการก็คือจะแดงมากๆ แล้วก็จะคันนะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็นแบบผื่นเป็นจุดๆ หรือว่าเป็นแบบปืดๆอะค่ะ มันก็แล้วแต่คนเนาะว่ามันจะขึ้นยังไง ส่วนตัวบิงแล้วเนี่ยคือช่วงที่ผ่านมาบิงแบบเป็นหนักมาก คือหน้าบิงก็จะเป็นผดเม็ดเล็กๆ คือในกล้องอะมันจะไม่ค่อยเห็นว่าหน้าเราเป็นนะ คือทุกคนจะคิดว่าหน้าใสถูกปะแต่ว่าถ้าเพื่อนที่อยู่ด้วยกันนะก็คือจะรู้เลยว่าแบบหน้าเวลาโดนแดดคือจะเป็นเม็ดแบบเม็ดเล็ก ๆ เต็มหน้าเลย คือเรียกว่าแบบเหมือนเป็นผดด้วยบวกกับเป็น sebderm ด้วย มันก็เลยแบบไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็จะมาแนะนำเคล็ดลับการดูแลตัวเองว่าทำยังไงเนี่ยให้มันกลับไปหน้าใสเหมือนเดิม แล้วก็เป็นครีมที่บิงใช้ประจำแล้วบิงคิดว่ามันดีกับทุกคนนะคะ บิงก็จะมาพูดในคลิปนี้นะคะอ่ะมาพูดถึงสภาพผิวกันก่อน เพราะว่าคนที่จะใช้เหมือนเราได้ก็ต้องผิวเหมือนเราถูกปะอะอย่างบิงเนี่ยเป็นคนผิวแบบมันแล้วก็บางทีก็แห้งคือเป็นผิวผสมนะคะ ก็คือจะมันช่วงบริเวณตรงนี้ แล้วก็เวลาแห้งอ่ะก็จะแห้งประมาณแบบช่วงหน้าผากอะไรเงี้ย ถ้าแห้งก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบโรคนี้มันจะเป็นโรคที่แบบต่อมไขมันอักเสบอะอะไรประมาณนั้นนะคือ ตรงที่มันมันอะมันก็จะพังไปหมดเลยอะสาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าทำให้เราหน้าพังง่ายนะคะ ก็คือการแต่งหน้านะคะ ไม่ควรแต่งหน้าเยอะเยอะจนเกินไป การลงรองพื้นอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้กระตุ้นเกิดสิวด้วยแล้วยิ่งแบบช่วงหน้าร้อนอะไรเงี้ยควรหลีกเลี่ยงการแบบแต่งหน้าที่หนาเกินไป เพราะว่าอย่างที่บอกคือยิ่งร้อนสิวมันจะยิ่งขึ้นมันแบบไม่ค่อยถูกกับอากาศร้อนโอเค แล้วก็ถ้าใครเป็นอันนี้นะคะ การพักผ่อนให้เพียงพอก็คือสำคัญมาก คือไม่ควรนอนเลยประมาณแบบเที่ยงคืนอ่ะมันจะทำให้หน้าเรากลับมาฟื้นฟูกลับมาแบบใสเหมือนเดิมเร็ว แล้วก็เวลาการกินอะไรอย่างเงี้ยก็สำคัญค่ะ เมื่อก่อนกินหวานชอบใส่น้ำตาล คือใส่น้ำตาลทุกชนิดแบบกินมาม่าก็ใส่น้ำตาล ทุกวันนี้ก็คือต้องงดน้ำตาล เราก็จะแบบหลีกเลี่ยงอะไรที่แบบคิดว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเป็นเนาะ แล้วก็การไปทะเลอย่างเงี้ยอย่างบิงคุยกับคุณหมอมาหมอเขาก็บอกว่าเวลาเราไปทะเลอย่างคนที่แพ้ง่ายมากๆเนี่ยการใช้น้ำก็มีผลที่ทำให้เราแบบผิวเรายิ่งพังง่าย แล้วก็การดำน้ำหรือว่าการว่ายน้ำอะไรเงี้ยคือ ถ้าช่วงไหนหน้าพังคือหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงไปเลยนะคะ คือบิงไม่แนะนำให้ทุกคนว่ายน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็การโดนแดดก็คือควรหลีกเลี่ยงอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าช่วงไหนที่รู้สึกว่าตัวเองหน้าพังหรือว่าเป็นสิวเยอะๆเนี่ยหลีกเลี่ยงทาครีมกันแดดก็จะดีมาก เพราะว่าครีมกันแดดเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยผิวเนี่ยมันมีความอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแนะนำให้แบบหลบแดดเอาดีกว่าเราจะไม่พูดมากนะคะ เราจะไปเริ่มกันที่ cleansing ตัวแรกนะคะ ก็คือพวกเกี่ยวกับการทำความสะอาดหน้า มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าการทำความสะอาดเนี่ย การทำความสะอาดหน้าเนี่ยมันจะทำให้สิวเราเนี่ยลดลงได้เยอะ แล้วก็ยิ่งถ้าเราใช้โฟมล้างหน้าที่ถูกกับผิวหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญอย่างมากทำให้หน้าเราเนี่ยกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือว่าทำให้หน้าใสนะคะ คือทุกอย่างในคลิปนี้บิงใช้จริงนะคะ แล้วบิงก็อยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยที่มีประสบปัญหาเดียวกันลองใช้ดูเผื่อว่ามันจะหายเนาะบางคนแบบเฮ้ยเครียดมากคือบิงช่วงนึงเครียดมากร้องไห้แบบทำไมมันไม่หายสักทีแต่ตอนนี้ก็คือดีขึ้นเยอะมากๆแล้วโอเค อย่างแรกนะคะโฟมล้างหน้าสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวแห้งผิวมันผิวอะไรก็ได้อะบิงแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคือ Physio Gel นะคะ มันจะบอบบางมากคือเขาเรียกว่าแบบค่า pH แบบเป็นกลางอะโฟมล้างหน้าที่คนที่เป็นสิวอะควรมีติดไว้เลยอะคืออย่างบิงใช้แค่ตัวนี้นะคะ แล้วการล้างหน้าของบิงบิงจะล้างแค่เฉพาะตอนเย็นเท่านั้น ตอนเช้าบิงจะล้างน้ำเปล่านะคะ อันนี้คุณหมอก็แนะนำมา แล้วเวลาล้างก็ล้างตามแนวรูขุมขนเนาะ ลอง search ดูว่าล้างหน้าตามแนวโพรงขนอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยใสขึ้น เพราะว่ามันจะลดสิวอุดตันนะคะ ส่วนตัวเนี้ยเนี่ยคือที่บิงชอบใช้ เพราะว่าบิงรู้สึกว่ามันเป็นโฟมล้างหน้าที่ทำให้หน้าเราเนี่ยใช้แล้วแบบไม่แห้งตึงอะคือแนะนำให้คนที่แบบเป็นสิวเนี่ยลองใช้ตัวนี้ดูนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกทำความสะอาดพวก makeup เนาะ แล้วก็พวกครีมกันแดด คือ แต่อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าถ้าเป็นสิวหนักไม่ควรแต่งหน้า อย่างทุกวันนี้บิงจะทาแค่แบบใต้ตา แล้วก็ทาแบบแค่คิ้วอะไรเงี้ย คือบิงจะไม่ลงรองพื้นเลย หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยอ่ะก็คือบิงจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นที่ทำความสะอาดหน้าเป็นของยี่ห้อบานิลา CO อ่ะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร แต่ว่าอันนี้ได้มาเห็นคนเกาหลีเขาใช้เยอะ บิงก็เลยลองไปซื้อมาใช้ แล้วบิงก็รู้สึกว่ามันใช้ดี คือถ้ามันจะมี 2 สูตรนะคะ มันจะมีสูตรสีที่เป็นกระปุกสีเขียวกับกระปุกสีชมพู รู้สึกว่ากระปุกเนี้ยมันจะสำหรับคนที่หน้าเป็นพวกแพ้ง่าย คือมันจะปราศจากแอลกอฮอล์นะคะ ก็มันจะเป็นเนื้อแบบประมาณอย่างเงี้ยแห้งๆอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตักออกมาทาทาแล้วก็ล้างคือลองไป search ดูนะ คือตัวนี้บิงคิดว่าแบบบิงใช้แล้วบิงไม่แพ้บิงก็อยากบอกต่อ เพราะว่าบิงเป็นคนค่อนข้างแพ้ง่ายด้วยไงคิดว่ามันน่าจะ work สำหรับหลายๆคน แล้วก็ cleansing ตัวสุดท้ายที่บิงใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นของ La Roche-Posay เนาะ มันจะเป็นแบบเอาไว้เช็ดอะมันเหมือนเป็นน้ำแร่เอาไว้ทำความสะอาดเครื่องสำอางเนี่ยแหละ ก็ใส่สำลีแล้วก็เช็ด ซึ่งไอการล้างแบบใส่สำลีอะบิงจะแนะนำตอนจะใช้ตอนที่แบบหน้าเราเริ่มกลับมาดีแล้วอะคือถ้าตอนที่เป็นสิวหนักๆอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยแนะนำเนาะ เพราะว่าการเช็ดหน้าด้วยสำลีมันก็จะทำให้แบบหน้าเรามีการเสียดสี แล้วก็ยิ่งทำให้แบบสิวมันขึ้นได้ง่ายอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้บิงคิดว่าบิงใช้แล้วก็โอเคมันอ่อนโยนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของพวกครีมบำรุงผิวที่บิงใช้ประจำเนาะก็ต้องขอพูดก่อนว่าแบบช่วงที่บิงเป็นหนักๆเนี่ยบิงมีไปหาหมอสิวมาบ้างก็คือบิงจะไปหาเพราะว่าคือบิงรู้สึกว่าตัวเองมันเป็นจนมันทนไม่ไหวแล้ว คือเราใช้ครีมหลายอย่างจนแบบเราท้อแท้ไปหมดแล้วอะไม่รู้จะใช้อะไรดีก็เลยเริ่มที่จะไปหาหมอสิวแล้วก็เพื่อนก็แนะนำมา แต่พอไปหาเนี่ยก็รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นไหมคือดีขึ้นเยอะมากๆ ช่วงที่ทุกคนเป็นหนักๆอะครีมที่ทุกคนควรหลีกเลี่ยงอะคือพวก whitening หรือว่าอะไรที่แบบแรงๆควรเลิกใช้ไปเลยนะคะ แล้วก็ใครที่แบบอยากรู้ว่าบิงหาหมอสิวที่ไหนเนี่ยก็ทักมาถามส่วนตัวได้เดี๋ยวจะบอกให้นะว่าแบบหาที่ไหน โอเค เราจะมาเริ่มกันครีมนะคะ ครีมบิงก็จะมีทั้งที่บิงใช้แล้วบิงรู้สึกว่าบิงชอบ แล้วก็ที่บิงใช้แล้วก็บิงรู้สึกว่าไม่ชอบนะอ่ะมาเริ่มกันเลยตัวแรกนะคะ ก็ถ้าคนที่เป็นพวกผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง หรือว่าเป็น sebderm เนี่ยก็ทุกคนก็น่าจะเคยลองใช้ตัวนี้ใช่ไหม Physio Gel AI คือบางคนลองแล้วก็รู้สึกว่า work บางคนลองแล้วก็ไม่ work ถูกไหมแต่อย่างตัวบิงอะคือถ้าบิงว่าคนที่แบบผิวกึ่งมันกึ่งผสมอะอย่างบิงใช้ลงไปอย่างเงี้ยถ้าทาเช้าๆแล้วเย็นเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ผิวเราอุดตัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ถามว่า work ไหมคือสำหรับบิงก็โอเคไม่ได้แบบแย่แต่ว่าถามว่าหายไหมคือช่วงเวลาที่บิงใช้อะบิงก็รู้สึกว่าแบบมันดีขึ้นแต่มันก็ไม่ได้หายแบบอย่างที่เราอยากให้เป็นอะ เอาเป็นว่าคืออันเนี้ยทุกคนต้องแบบไปลองใช้ด้วยตัวเองเพราะว่ามันแล้วแต่ผิวคนจริงๆนะคะ อย่างน้องสาวบิงใช้อันเนี้ยแล้วหายจะประมาณเนี้ยงงไหมครีมพวกครีมโอเค อันนี้ตัวนี้นะก็จะเป็นสูตร AI มันจะเป็นสูตรสำหรับคนที่เป็นอย่างนี้โดยเฉพาะ อันนี้ค่ะ อันต่อไปที่จะแนะนำอันนี้เป็นตัวที่บิงใช้หลังจากที่แบบบิงรู้สึกว่าบิงใช้ Physio Gel AI แล้วมันยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจเท่าไหร่ก็คือยังแบบมีอะไรอย่างนี้อยู่บ้างก็เลยอยากลองเปลี่ยนครีมดูคือบิงเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนครีมอยู่แล้วก็บิงลองไปถามเขามาในเพจว่าแบบใช้ตัวไหนดีเขาก็แนะนำเป็นตัวนี้มาบิงก็เลยลองไปซื้อมาเป็น Bioderma Sensi Bio Light นะคะมันเป็นเหมือนแบบครีมแบบเดียวกันคือครีมสำหรับผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายเป็นมอยเจอไรเซอร์เอาไว้ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นแต่คือตัวนี้บิงชอบเพราะว่าบิงรู้สึกว่าทาไปแล้วมันแบบซึมง่ายไม่แบบเหนียวหน้าโอเคคือตัวนี้สำหรับบิงบิงคิดว่ามัน work คือเพื่อนๆก็อาจจะลองใช้ดูนะแต่คือครีมพวกนี้อีกอย่างหนึ่งคือราคาค่อนข้างแพงมากคือ หลอดแค่นี้มันราคาประมาณจำไม่ได้ซื้อมาเท่าไหร่ประมาณ800 900วันนี้คือราคามันจะค่อนข้างสูงนิดนึงโอเคค่ะตัวต่อไปนะคะก็เป็น Biotherm Life Plankton Essence นะคะคือตัวนี้เขาค่อนข้างดังอยู่แล้วแล้วเขาก็แบบเคลมว่ามันจะช่วยปลอบประโลมผิวอักเสบหรือว่าผิวที่เป็นอะไรแบบนี้โดยเฉพาะซึ่งส่วนตัวบิงบิงก็ลองใช้ไปเยอะไหมก็เยอะเนาะก็โอเคมันก็ถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคแต่กลิ่นมันฉุนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมีส่วนผสมของพวกน้ำหอมซึ่งคนที่แพ้น้ำหอมหรือว่าผิวแพ้ง่ายมากๆเนี่ยก็ไม่แนะนำตัวนี้เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้เราอ่ะแบบยิ่งเป็นสิวหรือว่าสิวเห่อแต่ว่าส่วนตัวใช้แล้วมันก็โอเคนะแต่บิงคิดว่าถ้าตอนที่คนที่หน้าเป็นหนักๆก็ควรอย่าเพิ่งใช้เพราะมันมีน้ำหอมเนาะอย่างที่บอกไปต่อไปนะคะก็เป็นตัวนี้ค่ะเป็น Shiseido Aqua Label นะคะก็อันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นคือใช้ตอนที่รู้สึกว่าหน้าแห้งหนักๆอ่ะตัวนี้ work มากเพราะว่ามันเป็นเจลลี่อ่ะ คือเนื้อมันจะเป็นแบบดึงๆอ่ะประมาณเนี้ย เห็นไหมทุกคนเห็นไหมใช้แล้วแบบมันทำให้หน้าเราชุ่มชื้นกว่าครีมประเภทอื่นๆซึ่งตัวนี้ก็โอเคอ่ะสุดท้ายก็เป็นมอยเจอไรเซอร์ของหมอสำหรับบิงบิงก็ชอบตัวนี้แหละ <laughs> คือมันทำให้หน้าเราแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยโอเคค่ะต่อไปก็เป็นอันนี้นะคะอันนี้เอาไว้ทาเพื่อแก้คันโดยเฉพาะใครรู้สึกคันหน้าหรือว่ามีอาการแบบผื่นแพ้ขึ้นอะไรเงี้ยแนะนำตัวนี้มันจะเป็นอะไรที่แก้คันแต่ว่าแบบไม่ผสมสเตียรอยด์เพราะว่ามันทำมาจากสมุนไพรนะคะมันก็คือชื่อว่าพูจินอนนะก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป คือถ้าบิงจะแนะนำคือคนที่แบบติดสารพวกสเตียรอยด์มาอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้แทนเนาะมันจะแบบหายเร็วแล้วแต่ว่าถามว่าสเตียรอยด์ดีไหมบิงว่ามันก็ดีคือถ้าสมมติว่าคนเราเป็นผื่นแพ้อย่างเงี้ยถ้าไปหาหมอหมอก็จะชอบจ่ายสเตียรอยด์มาให้ใช่ไหมคะคือเราก็ต้องทาภายใต้การควบคุมของหมอแต่การที่แบบไปซื้อครีมพวกกลุ่มแบบ whitening หรือว่าครีมกิโลแบบที่เขาขายตามอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยมันจะยิ่งทำให้หน้าเราแบบพังมากๆบางคนคือแบบพังแล้วแก้ยากมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยครีมตามพวกอินเทอร์เน็ตหรือว่าตามอะไรที่แบบดูไม่มีอย.ดูไม่น่าเชื่อถือคือไม่แนะนำเลยมันจะทำให้แบบ ผิวเราแบบเสียมันจะส่งผลในภายหลังอย่างมหันต์ต่อไปนะคะก็เป็นครีมกันแดดที่ทุกวันนี้บิงใช้ประจำก็คือบิงจะใช้ของคุณหมอที่คุณหมอจ่ายให้ตามอันนี้นะก็ครีมกันแดดนี่คืออย่างที่บอกไปคือถ้าช่วงที่เป็นหนักๆไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้สิวเห่อแล้วโดยเฉพาะครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของน้ำมันเนี่ยคือทาไปแล้วรับรองว่าแบบคนที่หน้ามันอยู่แล้วโอ้โหรับรองว่าแบบยิ่งเห่อขึ้นมาสุดๆไปแบบให้หมอเขาจ่ายมาให้เลยดีกว่าตามคำแนะนำของหมออย่างนี้ต่อไปนะคะเป็นแอบเป็นลูกรักก็คือตัวนี้เป็น La Roche-Posay นะคะเป็นสเปรย์น้ำแร่ระหว่างวันนะเอาเป็นว่าฉีดเมื่อเรารู้สึกว่าหน้าเราแห้งหรือว่าหน้าเราตึงอย่างเงี้ยฉีดตัวนี้ไปจะทำให้หน้าเรามีความชุ่มชื้นมากขึ้นตัวนี้คือหลายๆคนก็ชอบคือส่วนตัวแล้วบิงก็ชอบตัวนี้บิงจะซื้อมาฉีดตลอดคือซื้อใช้มาหลายขวดแล้วแหละบางทีก็แบ่งเพื่อนฉีดทุกคนก็ดูชอบตัวนี้โอเคต่อไปนะคะก็จะเป็นครีมที่บิงใช้เวลาแบบก่อนแต่งหน้าบิงจะใช้ก่อนเลยหมายถึงหลังจากลงครีมทั้งหมดบิงจะชอบใช้เป็นพวกอะโลเวล่าในการทาก่อนแต่งหน้านะคะให้แบบผิวหน้ามันเย็นสบายหรือว่าหลังจากที่เราออกแดดมาหนักๆเนี่ยบิงก็ใช้ตัวนี้ทาไว้แต่อะโลเวล่าที่ทุกคนใช้อะถ้าคนที่ผิวแพ้ง่ายให้แนะนำให้ใช้อะโลเวล่าที่เป็นแบบ 100% คือไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนหรือว่าไม่มีน้ำหอมมันจะ work มากตัวนี้บิงสั่งมาจากเว็บคอนวีนะคะโอเคแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นลูกรักแบบ รู้สึกว่ากินแล้วแบบดีมากแล้วก็อยากแนะนำหลายๆคนนะก็คือเป็นตัว Evening Primrose Oil นะคะคืออันนี้บิงกินของ BioGo ซื้อเพราะว่าตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นลดแล้วมันถูกยี่ห้ออื่นมันมีเยอะมากๆไอตัว Evening Primrose เนี่ยคือถามว่ามันดียังไงใช่ไหมคืออย่างบิงเนี่ยบิงกินทุกวันวันละเม็ดคุณหมอแนะนำว่าถ้าคนที่เป็น sebderm หรือว่าภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยให้ทานตัวนี้มันจะมีสารที่ชื่อว่า EPO มันจะช่วยทำให้เราแบบต่อมไขมันที่อักเสบดีขึ้นแล้วก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นแต่ตัวนี้จะไม่เหมาะกับคนที่หน้ามันมากๆเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้สิวอุดตันหรือว่าสิวอักเสบเนี่ยขึ้นเยอะมากๆคือถ้าคนไหนหน้ามันไม่แนะนำแต่ถ้าคนไหนแบบผิวแห้งผิวมันหรือว่าเป็นโรคเดียวกันแนะนำมากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยอันนี้ไม่ใช่งานขายแต่ว่ากินแล้วดีจริงๆก็เลยแนะนำคือที่รู้สึกว่าดีจริงคือเวลาปกติก่อนบิงประจำเดือนจะมาบิงจะมีอาการคือปวดท้องแล้วก็เจ็บหน้าอกแล้วก็ปวดหลังอะไรเงี้ยซึ่งกินตัวนี้ไป1เดือนแล้วคืออาการเหล่านั้นอะคือเขาจะบอกว่ามันจะช่วยทำให้อาการก่อนประจำเดือนมาดีขึ้นแล้วบิงก็คิดว่ามันดีขึ้นจริงๆแต่ตัวเนี้ยคือควรกินประมาณ3เดือนแล้วพัก คือไม่ควรกินติดต่อกันนานๆเพราะว่ามันก็จะส่งผลต่อ เครื่องในของเราโอเคเอาเป็นว่าอันนี้คือแบบสิ่งที่บิงชอบมากๆค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็เสร็จแล้วเป็นคลิปที่ทุกคนขอมาสำหรับ skincare ว่าบิงใช้อะไรก็บิงพยายามจะรวบรวมทุกอย่างที่บิงใช้ในช่วงที่แบบทั้งหน้าดีทั้งหน้าไม่ดีเนี่ยมาให้ทุกคนดูว่าแบบอะไรมัน work หรือว่าอะไรที่บิงไม่ชอบเพื่อเป็นแบบแนวทางให้คนดูเนี่ยตัดสินใจเนาะบางคนแบบกำลังเครียดว่าแบบหน้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือว่ารู้สึกว่าแบบท้อแท้ใจมันไม่หายสักทีอะไรเงี้ยก็อยากบอกว่าแบบของพวกนี้มันต้องใช้เวลามันไม่มีครีมอะไรที่แบบใช้ปุ๊บปั๊บแล้วหายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องดูแลตัวเองร่วมด้วยแล้วก็ใช้ครีมร่วมด้วยเพราะครีมมันไม่ใช่แบบคำตอบเนาะมันต้องแบบแก้ตั้งแต่ต้นเหตุไม่ใช่แก้ที่ปลายเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสิวอยู่หรือว่าแบบท้อแท้ใจอย่างเงี้ยก็ขอให้สู้ๆนะคะเพราะว่าตอนนี้หน้าบิงก็กลับมาดีแล้ว ก็เหลือรอยบ้างเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย